แต่เรื่องรองเท้านี่ว่ากันไม่ได้นะบางทีมันเท้าใครเท้ามันนะแล้วลักษณะการเอาไปใช้ของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันมันถูกจริตเขา กับจริตเรานี่มันอาจจะไม่ใช่ไงหรือบางทีเราถูกใจเพื่อนไม่ถูกใจมันก็เรื่องปัจเจกพวกนี้นะมันเท้าใครเท้ามันจริงๆนะครับตีนใครตีนมันว่างั้นแล้วกันนะใส่รองเท้าดีไปก็แค่นั้นแหละนะครับมันก็ดีดีมันก็ดีแหละเรารู้ว่ามันดีแหละแพงกว่านี่มันดีอยู่แล้วเชื่อนี่เชื่อนะครับเมื่อวานซืนนี้ไปเจอยี่ห้อซึ่งเราไม่คุ้นหูแต่ว่าเจ้าของร้านเฮียก็เจ้าของร้านเขาก็เชียร์นะเชียร์ เนี่ยลองไปดูนุ่มนะครับนุ่ม แล้วก็สภาพก็ยังดีก็เลยไปเอา Hoka มา Hoka คู่หนึ่งรุ่น Bondi 7นะ จริงๆก็หลายปีแล้วถ้าพอกลับมาเราก็มา search ดูเราไม่ค่อยมี ข้อมูลพวกนี้อยู่ในหัวกลับมาก็มา search ดูว่า หลายปีแล้วล่ะ 3-4 ปีแล้วล่ะรุ่นนี้นะครับ แต่อายุรองเท้าก็ประมาณสักปี2ปี สภาพยังดีอยู่นะครับก็เลย เอามาลองดูนะ ใส่แล้วก็นุ่มนิ่มจริงๆนะในร้านดีวันก่อนไปซื้อเนี่ยเฮียก็จะปิดร้านแล้วนะครับ เราก็ซื้อแบบรีบๆแหละมันก็เลย ก็เกรงใจด้วยนะครับเกรงใจเฮียเจ้าของร้านก็ด้วยนะครับก็เลย ซื้อมาเฮียก็บอกว่าถ้าไม่ใส่แล้วมันไม่ work ไม่เข้าท่า มาเปลี่ยนได้โอเคเอา ก็ได้มาคู่หนึ่งวันก่อน Hoka นะ Hoka Bondi 7นะครับ เขาก็มาดูรีวิวเขาก็ใส่เขาเรียกว่าอะไร อวยกันไว้เยอะวิ่งดูวันแรกเมื่อวานนี้แหละเมื่อวานเย็นนี่แหละนะครับ วิ่งไปเอ๊ะ มันไม่ใช่ว่ะ คือมันใช่รองเท้าวิ่งกันนะ แต่มันไม่ใช่สำหรับเราไง มันไม่ใช่สำหรับเรารองเท้าก็ดีนะ รองเท้าก็ดี เราก็ใส่ วันนี้แม้แต่จากเมื่อวานนี้เราก็ลองใส่มันก็ดีอ่ะนุ่มมากนุ่ม นิ่มเลยแหละนะครับใส่ บายเท้านะ แต่ไปวิ่งเนี่ย มีความรู้สึกว่ามัน พื้นมันสูง อาจจะด้วยความสูงเนี่ยมันมีโฟมแผ่นพื้นอ่ะมันสูงมันโฟม ก็นิ่มเลยอ่ะนิ่มประเภทแบบ หนืด <laughs> มีความรู้สึกว่าหนืด <laughs> แต่วิ่งได้เรื่อยๆ <laughs> ข้อดีมันนะครับคือไม่เจ็บเท้าเลยแน่นอนนะครับ วิ่งเพลินแหละแต่ ครั้นจะเติม แรงลงไปเอา speed ขึ้นมาเนี่ยมัน ไม่ใช่เลยอ่ะ <laughs> มันไม่ได้เลยนะครับ ไม่ได้เลยนะ เราเอาไงดี ชั่งใจ คงแต่ตกลงใจแล้วจะเก็บไว้แล้วถึงแม้เฮียก็จะบอกว่าเอามาเปลี่ยนได้นะครับแต่เราคิดว่าไม่เปลี่ยนละ <laughs> คือราคานี้น่ะ ใส่ได้อีกปี2ปีถ้าใส่เดินเล่นทำงานหรือจ็อกกิ้งเบาๆเนี่ยได้สบายนะครับ ก็เกินคุ้มแหละใจกันว่าอย่างนั้น เราก็คิดเพียงแต่ว่า เนี่ยบางทีของดีเขาแต่ของเรานี่บางที มันเอามาเป็น บรรทัดฐานไม่ได้นะก็เอาไปไกลได้นิดหน่อยนะแต่ว่ามันต้องได้ลองใช้จริงๆอ่ะนี่ก็ นะครับ น่าจะปรับไม่ได้ดูแล้วปรับไม่ได้แน่ถ้าขืนใช้วิ่งต่อไปเนี่ย มีปัญหา <laughs> มีปัญหาอาจจะมีปัญหานะแต่อะไรไม่รู้แหละปัญหาอะไรไม่รู้ เรื่องบาดเจ็บคงไม่หรอกนะครับแต่ มีความรู้สึกว่าฟีลลิ่งมันวิ่งไม่สนุก ผมสรุปกับตัวเองงั้นละกันนะครับ Hoka Bondi 7เนี่ยสำหรับเราเนี่ยไม่ถูกจริต สำหรับการวิ่งแบบเรานะขอคุณเหนือจะใช่นะเห็นหลายคนก็ ทดลองใช้แล้วก็ชอบใจก็มีนะครับอันนี้ ก็อย่างที่บอกเรียนเท้าใครเท้ามันนะครับ คราวนี้พอ อย่างนี้เราก็ตัดสินใจแล้วเก็บ Hoka Bondi 7เนี่ยเอาไว้ ใส่ บางทีก็ใส่ลำลองทำงานบ้างอะไรบ้างนะเดินเล่นนะเป็นรองเท้า ลำลองสำรองอาจจะมาเดิน จ็อกกิ้งเบาๆวันนี้โอ้โห น่าจะใช่เลยนี่ผมว่า Bondi 7นี่ตอบโจทย์เลยนะครับ นุ่มเบา แล้วก็ เรียกว่าอะไร รัก ดูแลเท้าเราปกป้องใช้คำว่าปกป้องนะปกป้องเท้าเราได้ ดีอย่างยิ่งเลย นะครับเพราะฉะนั้นเก็บไว้ วันนี้ ก็เลยเอ้าก่อนไปวิ่งวันนี้ไหนๆก็ตัดสินใจแล้วไปหา รองเท้าแบบที่เราคุ้นเคยแล้วกันนะ ที่เราคุ้นเคย ราคาไม่แพงแล้วกันนะก็กลับไปร้านเดิมนี่แหละ <laughs> เจ๊ปลารองเท้ามือสองนี่แหละนะครับเราว่าเราเล็งๆไว้อยู่วันนั้นน่ะเพียงแต่ว่าเราไม่แน่ใจเราไม่ได้ลองเวลาไม่มีก็เลยก็กลับไปอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็ลองอยู่ 2-3 คู่นะครับ ASICS นะครับ ASICS นะครับ ASICS คู่หนึ่ง Nike ไอ้รุ่นดังๆทั้งหลายนะ คู่หนึ่งก็ลอง สุดท้าย ก็มาจบ เอาที่ มิซูโน่เหมือนเดิม <laughs> ชีวิต <laughs> อะไรของมัน <laughs> มิซูโน่อีกแล้ว <laughs> พระเจ้า เราก็มาจบที่มิซูโน่นะ มิซูโน่ <laughs> ทำไมต้องมิซูโน่ <laughs> จริงๆเราก็ซื้อรองเท้าใหม่นะแต่เราก็มาซื้อมือสองมิซูโน่ ที่เพิ่งออกมาจากร้านเลยอันนี้ Hoka นะครับ Hoka Bondi 7สภาพ ยัง <laughs> ใส่ได้อีกหลายปีถ้าใส่เดินเล่นทำงานนะใส่ได้อีกหลายปีถ้าไม่วิ่งนะครับ อันนี้โทษนะครับ มิซูโน่นะครับ มิซูโน่แหละเนาะ <laughs> ใช่ มิซูโน่ Wave Rider นะครับ ลองดูนะครับ ได้ผลเป็นประการใด เดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟัง <laughs> ไม่ใช่รีวิวรองเท้านะ คือระดับราคาเนี่ยเราเข้าถึงได้นะครับ เข้าถึงได้ เอาแบบ budget เลยแหละนะครับแล้วก็ได้ของก็ไปเลือกเอาไอ้ดีไม่ดีนี่ไปเลือกเอาเพียงแต่ว่าบางครั้งมันไม่เหมือนเราไปเดินตามร้านรองเท้า แบรนด์ที่เขาขายเป็นตัวแทนจำหน่ายในห้างสรรพสินค้าหรือ stand-alone ก็ตามนะครับ ไอ้นั้นน่ะ เลือกจิ้มมาเลยเราชอบราคาแบบไหนเบอร์อะไรนี่เขามีให้เรียกว่า เกือบครบแหละนะครับ แต่นี่มันก็ต้อง อาศัยโชคชะตาจังหวะและโอกาสเพราะมันจะเจออะไรก็ไม่รู้ร้านเขาจะเอาอะไรเปิดถุงมาเจออะไรก็ไม่รู้ เบอร์ไหนก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็สภาพไหนก็ไม่รู้อันนี้ก็เหมือนกับ จับสลาก ซื้อหวยแหละนะครับก็โชคดีก็มีคู่ที่เราพอ หยิบจับมาใช้ในราคาที่ถูกมากนะครับ เรียกว่า ถูก อย่าว่าแต่ครึ่งเลยนะครับ อย่างไอ้ อะไรอะโฮก้าเนี่ย ออกเปิดตัวมาก็ ใหม่ๆก็ 4-5 พันนะครับหลังๆมาก็อาจจะก่อนที่จะ เปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนอะไรนี่ก็ยังมีเกือบ 3,000นะครับ เขาขายกันในราคา 500-600 บาท ไม่เกิน700 บาทเนี่ย ก็ถือว่าถูกมากแหละนะครับไม่ถึง 1 ใน 4อ่ะ ส่วนแต่โอเคต้องสภาพมันยังพอใช้ได้นะครับส่วนในคู่นี้ก็ ถ้าดูตาม ราคาตลาดก็ ก็ 2-3 พันแหละนะครับ ก็ เราซื้อมาได้ถูกกว่าคู่นั้นด้วยซ้ำนี่เขาลดให้อย่างหรือต่ำกว่า500ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่ามันจะถูกกับ ลักษณะการวิ่งของเราไหมลักษณะการใช้งานของเราไหมแล้วก็ฤดูฝนอย่างเงี้ยมีโอกาสเปียกวิ่งฝ่าฝนได้ทุกวันนะครับเพราะฉะนั้น ประมาณนี้แหละ นะครับสบายๆอย่าไปคิดมากนะครับวิ่งเราก็เฟ้งวิ่งเอาสุขภาพวิ่งเอาเพื่อนเอาฝูงแค่นั้นแหละนะครับก็ เดี๋ยวจะลองวิ่งดู <laughs> ใส่แล้วโอเคอยู่เหมือนมันจะพยายามพาเราวิ่งอยู่ไอเนี่ยเพราะเราหนึ่งเพราะเราคุ้นเคยกับ มิซูโน่อยู่แล้วนะครับส่วนโฮก้านี่ก็เอาไว้ใส่ ลำลองนะครับไปเดินไปเที่ยวไปตลาดหรือไปแต่ทำงานก็ยังได้ก็ใส่ได้นุ่มโอ้สบายปกป้องเท้าเราอันนี้ เหมือนมันจะพาเราวิ่งอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าผลเป็นยังไงเดี๋ยว ถ้ามีโอกาส ก็จะมาเล่าสู่กันฟัง <laughs> แต่ถ้ามันไม่เข้าท่าบางทีอาจจะไม่มาเล่าสู่แต่เชื่อมิซูโน่นี่เราคุ้นเคยแล้วเพราะฉะนั้นโอกาสผิดหวังจะยากเพราะมันเข้ารูปเท้าลักษณะเท้าของเรา เอเชียเนาะแบบเอเชียแหละเราก็มิซูโน่ก็รองเท้าญี่ปุ่นนะครับแบบเอเชียเราเอาวันนี้เอาแค่นี้แหละนะครับยินดีที่พบกันครับ มีสุขทุกคนวันนี้สวัสดีครับ